สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ติดสายสีขาวเนี่ย
ได้ไหม
สายขาวนี่
ได้ครับเศร้าไข่แล้วบ่ครับ
กินยามา
กินยาแล้วบ่ครับใครเอายามาให้
ก็ได้
เอาปดาบ่ เป็นยังไงครับ เป็นไข่ มาสองรอบเป็นไข่ทั้งสองรอบ มาเลยครับพอมา FC อะไรที่ยังจะมารวมบุญกฐินครับยังมาได้อยู่เลยครับ แม่นบอก กินแล้ว ไข่ใจ
ดำดำอะไร
โอ้ยดามจังไดมันวะ มา
กล้องก็งามงามเดี๋ยว
งาม กูขึ้นแนมบ่อ๋อได้ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ้าวแต่มันเป็น
ติดยัง
อย่าง
เดี๋ยวมันต้องกลับ
เอานี่ไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้ไหมเดี๋ยวผมส่งให้
ได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวผมถ่ายเยอะเลยนะครับ โอเค
จะมาไลฟ์ตอนแรง
ครับ จ้ะไปไหนอ่ะ
ไปนอน ส่งยังไง
เดี๋ยว
add ไลน์ล่ะ
เฟซก็ได้ครับเฟซก็ได้ครับ
ไอ้นี่มันอะไร
ปนัดดาแก้วปนัดดา นี่ครับเฟซชื่อนี้ นี่ครับ
เห็นในนี่ใครอยู่บ่อย อ่า
ไอเอิร์ธ FC บ้านน้องคู
นี่ปะ
เยอะ
อ่ะพิมพ์หน่อยดิ ไม่ได้ใส่แว่น
อยู่ดูหมอลำไหมเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะ
ก็
ได้แล้ว
FC จากอุบล
ค่ะสวัสดีค่ะ มารอเพื่อนยังไม่มา
เหรอมาเยอะไหมวันนี้
ยังอีกประมาณ3-4-5 คนตามมายังไม่มา
อ๋อครับครับ
กับพ่ออยู่กรุงเทพกำลังมาเหมือนกัน
ใช่กำลังเดินทางมาถึงไหนแล้วยังไม่ได้ทักถามเลย
เออลืมเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวได้มาหาก่อนเดี๋ยวว่าอะไรกัน
อย่าลุกไปเต้นนะ
ไปที่เดิมแล้วค่ะ
เขามาที่ห้องหมาเจ้าบอส มานั่งที่นี่ นี่เด็กนี่มา มีพัดลมนั่น เออเนี่ยไก่ขางพัดลมไปยังไก่ เออนั่นล่ะ ไปยังไก่อยู่กองกะทินเนี่ย
เดี๋ยวตอนแรกที่มีสวดเจริญพุทธมนต์องค์กฐินนะครับ ประมาณ5 โมงแลงครับ คุณว่ามันเก็บลงมันไอ้นี่ มันหัก
มันหักบ่
แม่นครับ อันตัวสีม่วงบ่แม่ แม่นมันหัก
ใหญ่กว่าอันนี้อีก แม่นบ่
แม่นครับแม่นมันแขวนที่แรกมันแขวนอยู่หน้าบ้าน แขวนอยู่หน้าบ้านเลย แล้วลมมันแห้งมื้อนั้น จักบ่ฮู้ต้องถาม ลุงไส้
เฮ็ด ต้อง3 มื้อแล้ว
<laughs> ว้า
สวัสดีค่ะ
แม่มานี่มาแล้ว
หัวตาฝึกมาค่ะฝึกรถคนว่าฝึกมาหอด
มากับรถคอนวอยบ่
มากับรถคอนวอยจ้า
<laughs>
กำลังจมหาคนสวยอยู่มากพอดี เป็นไดใส่กระทุงคือเนาะ นี่ยังค่ะ โอ้ยในพวกนี้ ที่ได้กระทุงงามแต่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังจมหาอยู่
ตั้งแต่ตอนที่เขา
โอ้ยเนาะ
เนี่ยที่เดี๋ยวเราไปหามาจากวัด ไปเอามาอยู่วัดไปถึงอยู่วัด
แม่หน่อยอึ้งเลย
ไอ้ยี่ได้แม่หนูยี่เขียนจะไปยี่เขียนตั้งแต่ประมาณน่ะ โอ้ย พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
นะครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไว้ที่ติดตามรับชมคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
หนูเตรียมงานมาแม่เรา ถ้าแม่หนูถ่ายให้